ในโรงเรียนของหนูมีคุณครูผู้ใจดี
มีจิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมนะพอเราเจอโลกธรรมเราก็ตรวจจิตของเราดูว่าเรามีความหวั่นไหวไหม
เติมปัญญา
ในคำติคำชม หรือตำแหน่งอะไรต่างๆนะเรามีหรือเปล่าถ้ามีก็เก็บรายละเอียดซะ มีจิตไม่โศกเศร้าพอเราปฏิบัติได้แล้วเราจะรู้ว่าจิตเราโศกเศร้าลดลง ความเศร้าหมองในจิตลดลงเหมือนที่พี่คองว่าเราก็ได้แล้วนี่ได้ความสบายใจมาเป็นลำดับความทุกข์มันลดลงนะความเศร้าหมองมันลดลงมีจิตปราศจากกิเลสจนจิตเราสะอาดปราศจากกิเลส ก็มีความเกษมสงบสบายไม่ว่าจะเกิดเรื่องไหนๆขึ้นก็เอาปัญญาได้ทุกสถานการณ์ นี่แหละคือมงคล38ผู้ใดได้แล้ว ก็จะได้เลย ไม่ถอยหลังกลับ ส่วนข้อไหนที่เรายังไม่ได้ เราก็เพ่งเพียรทำให้ได้ นะคะนี่แหละคือมงคลของชีวิตโดยไม่ต้องไปขอใคร ไม่ต้องไปขอให้ใครสร้างมงคลให้กับเราแต่เราลงมือปฏิบัติ
ดี ในโรงเรียนของหนูมีคุณครูผู้ใจดี เติมปัญญา